สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา สอนวิธีการปรับตั้งสปริงของสปริงเกอร์พลาสติกขนาด เกลียว1นิ้วนะครับ นี่นะครับ ปรับหมุนได้360องศาแบบนี้ ทำยังไงให้มันล็อกองศา จะมีตัวดำสกรูล็อกองศาอยู่ด้านหลังนี่นะครับ ได้องศาที่ต้องการ ยึดล็อก ได้องศาที่ต้องการสมมติ เราล็อกไว้180องศาอย่างนี้นะครับ เราก็ล็อกไว้ องศาตัวขานี้จะเป็นขาเตะเพื่อตีน้ำไปและตีน้ำกลับ ตีไปแบบนี้ พอโดนขาเตะตรงนี้ปุ๊บ ปั๊บมันก็จะตีกลับ แบบนี้ลักษณะแบบนี้ตีไปเรื่อยๆ ตีกลับดังแป๊ก และอีกอย่างหนึ่งที่เรา จะสามารถปรับตั้งได้ก็คือการปรับตั้ง สปริงอ่อนแข็งขึ้นอยู่กับ แรงดันของน้ำ ของปั๊มแต่ละชนิดไม่เท่ากัน ทางร้านก็จะปรับให้เป็นลักษณะ อ่อนๆไม่แข็งแบบนี้นะครับแข็งๆแบบนี้สำหรับปั๊มน้ำที่มีแรงดันมากๆนะครับ ปั๊มตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยถ้าปั๊ม1นิ้ว ปกติก็ควรจะปรับให้มันอ่อนลงมานิดนึงนะครับเพื่อให้มันดัน ตัวขาเตะนี้เพื่อทำการตีน้ำตีไปตีกลับได้นะครับ เพื่อให้น้ำตีน้ำให้หัวสปริงเกอร์มันหมุนนะครับ วิธีการก็จะมี สลักอยู่ด้านหัวแบบนี้เป็นคลิปแบบนี้ ยืดออกแล้วดึงสลักออก นี่นะครับใช้คีม และดึงสลักออกสมมติหัวสปริงเกอร์นี่ขานี่มันแข็งเกินไป เขาก็จะมีล็อกอยู่แล้วก็คลายมันออก นี่เห็นรูมัน เห็นไหมครับ รูมันทะลุออกมาแบบนี้นะครับเห็นรูแสงสว่างไหมครับ นี่ คือคลายออกแล้วก็สลักใส่ให้ตรงรูนะครับ พอได้ความแข็ง ที่เหมาะสมที่เราต้องการแล้วก็สลักมาร้อยใส่แบบนี้แล้วก็ล็อก ไว้แล้วทำการเช็คทีนึงนี่ อ่อนๆอ่อนมากน้ำก็ไม่ตีนะครับขึ้นอยู่แรงดันของปั๊มพอเสร็จแล้วเราก็ล็อก ทับหัวสปริงด้านนี้ล็อกไว้ ล็อกไว้อย่างนี้ แบบนี้นะครับเสร็จ ด้านตรงท้ายนี้ไม่ต้องไปแกะไม่ต้องปรับอะไรเป็นตัวสปริงตีไปตีกลับตัวเตะนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแกะออกมาดูนะครับ เดี๋ยวอะไหล่ด้านในหล่นหายย้ำ ตัวนี้ อะไหล่ด้านใน ไม่มีจำหน่ายนะครับถ้าหายแล้ว เก็บไว้ให้ดี อาจจะมีบางส่วนที่ adapt หรือ DIY มาใส่ร่วมกันได้นะครับ ไว้สำหรับตีสปริงตีไปตีกลับปรับได้คือปรับ1สปริงด้านบน2ตัวปรับองศา ปรับล็อกนี่หมุนแบบนี้ตัวลูกชนิดพวกนี้จะปรับง่าย และมีตัวรีดน้ำ ด้านล่างและด้านบนแบบนี้ นี่นะครับ สำหรับหัว1นิ้ว มีเช่นนี้ปรับได้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปรับตั้งสปริงเกอร์ในแต่ละรุ่นครับมี1นิ้วนิ้วครึ่งและก็2นิ้วนะครับก็วิธีเซตก็เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันแต่จะแตกต่างกันที่ วิธีการปรับเล็กน้อยนะครับ หัวที่เราปรับกันคือปรับด้านบนนี้นะครับให้ตีน้ำขึ้นอยู่กับแรงดันของปั๊มน้ำแต่ละชนิดนะครับ และตัวนี้ ที่หมุนรอบๆตัวนี้ จะเป็นตัวล็อกปรับมุมองศาถ้าเราไม่ต้องการ ล็อกเข้า องศา90องศาเราก็ปล่อยหมุนรอบก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับมันก็จะหมุนได้รอบแบบนี้นะครับ ส่วนตัวด้านหลังนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับเป็นตัวเตะตีไปตีกลับนะครับ ไม่ต้องไปปรับไม่ต้องไปถอดออกอะไรทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวอะไรด้านในจะหายนะครับ ปรับก็สมมติหัวอิตาลีนี่นะครับ1นิ้วมันจะมีสลักอยู่ด้านบนนี้ ให้เราถอดสลักด้านนี้ออก ใช้คีม แล้วก็ดึงสลักออกแบบนี้นะครับ ถ้าปรับให้มันแข็งขึ้น สำหรับปั๊มน้ำที่มันแรงดันดีๆนะครับแรงๆก็หมุนเข้า แค่นี้ ครึ่งรอบ มันก็จะแข็งขึ้นเช็คแบบนี้นะครับแข็งขึ้น ถ้าปั๊มน้ำเราแรงดันน้อยก็ต้องคลายออก แล้วก็รูให้ตรงกันแบบนี้นะครับให้สลัก แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับล็อก กิ๊บล็อก เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนที่ด้วย ให้อยู่ที่ แรงดันที่เราต้องการนะครับ พอได้แรงดันที่เราต้องการ ล็อก แน่นแล้วเราก็ล็อกมัน ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับแล้วก็พับ ปิดปลายไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้มันล็อกไม่ให้มันหลุดถอดได้นะครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ตีเมื่อเวลาน้ำดันมานี่ มันก็จะตี แบบนี้เพื่อให้มันหมุน ถ้าแรงดันน้ำ น้อยก็ปรับอ่อนๆลงมาหน่อยนะครับถ้าปรับอ่อนมากน้ำก็จะไม่ตีนะครับพอถึงจังหวะหนึ่งมันตีอย่างนี้ก็จะตีกลับ ก็จะตีกลับอย่างนี้ตีไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ นี่จะเสร็จ สำหรับหัวอิตาลีนะครับ ปรับแบบนี้ มันจะนี่จะปรับง่ายมีตัวล็อก หมุนปรับองศาก็จะเป็นเข้ามุมตรงนี้สมมติ90องศาปรับให้ได้ฉากแบบนี้ ในลักษณะต้องการเราก็หมุนสกรูล็อก นี่นะครับมันก็จะไม่ดิ้นตีไปตีกลับแบบนี้ ถึงจังหวะมันก็จะตีไปตีกลับตีไปตีกลับแบบนี้นะครับ ต่อไปครับสวัสดีครับ เราก็จะมาสอนวิธีการปรับตั้งสปริงเกอร์ขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาอีกก็เป็นขนาด1 นิ้วครึ่ง บูทในทองเหลืองเสื้อนอกเกลียวเป็นเหล็กหล่อ ปรับสปริงเกอร์ได้จะมี2จุดนะครับที่ปรับได้ก็คือ1ปรับการตีให้มันตีเร็วตีช้าหรือตีแข็งตีเร็วขึ้นอยู่กับแรงดันของปั๊ม แต่ละชนิดนะครับ และตัวด้านหลังตรงนี้ตัวเตะไม่ต้องไปแกะถอดอะไรทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวอะไหล่เขาจะหายตัวนี้ไม่มีอะไหล่จำหน่าย มีแต่อะไหล่ตัวด้านบนนี้นะครับ แบบนี้ ไม่ต้องไปปรับอะไรทั้งนั้นปรับได้ก็คือนี่มีมุมล็อกองศาคือเป็นลวดแบบนี้ อันนี้ โรงงานมันจะปรับไม่ได้ปรับอะไรมาคือตีไปแล้วก็ตีกลับ แบบนี้เวลามันตีนะครับ ปรับองศาก็คือใช้ลวด ล็อกนี้สมมติเราจะล็อกได้180องศาให้มันตีไปตีกลับ ลวดตรงนี้2ฝั่ง จะเป็นตัวกำหนด มุมองศาของสปริงเกอร์รุ่นนี้นะครับ มันก็จะตีไปแบบนี้ ตีอย่างนี้ ตีไปตีไปถึงจุดที่มันตีปุ๊บมันก็จะเด้ง ตัวด้านบนก็จะเด้ง ปุ๊บปุ๊บนี้ตีกลับ ตัวนี้คือตัวปรับล็อกองศาตัวด้านบนคือตัวปรับแรงดันของ หัวสปริงเกอร์ตัวสปริง ให้มันตี แรงตีค่อยขึ้นอยู่กับแรงดันของปั๊มแต่ละชนิด แต่ส่วนมากโรงงานก็จะปรับมาเป็นแรงดันน้ำที่ต่ำที่สุดก็สามารถใช้ได้เกือบปั๊มเกือบทุกชนิดแล้วนะครับ ที่การปรับก็ถอดฝาด้านบนนี้นะครับฝาครอบแดงๆถอดออก มันก็จะมีสปริงอยู่ด้านนี้ มันจะมีร่อง นี่นะครับร่อง ร่องแบบนี้ครับร่องหยักแล้วก็มีสลักอยู่ระวังสลักตัวที่ล็อกมันหายนะครับ นี่นะครับมันมีสลักเล็กๆอยู่ ตรงด้านบนนี้ ปรับให้แข็งก็หมุนไป ตามเข็มนาฬิกา หมุนไปแค่1ล็อกมันจะมีล็อกอยู่ด้านบนนี่นะครับล็อกเป็นร่องๆเนี่ย หมุนให้เข้าล็อก แค่1ล็อกเท่านั้น ค่อยๆลองทีละนิดนะครับอย่าปรับเยอะมันจะแข็งเกินเช็ควิธีการเช็คกระดีดดูอย่างนี้นะครับ ว่ามันแข็งพอไหม จากโรงงานนี้ก็ ว่าจะพอดีแล้วนะครับถ้ามันแข็งเกินก็ ดันสลักลงแบบนี้ดันลง นี่นะครับให้เห็น ตัวเดือยด้านนี้ เดือยด้านนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวล็อก ตัวบูทสีดำแบบนี้ แล้วก็คลายออก ทีละ1ล็อกนะครับอย่าคลายเยอะเพราะว่ามันจะทำให้สปริง ตัวนี้มันแข็งเกินหรืออ่อนเกินไปทำให้ แรงดันน้ำเมื่อกระทบกับตัวปลายด้านนี้ตัวรีดมันจะไม่มาทำหน้าที่ตีแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ น้ำไม่หมุนได้ ดีการปรับสปริงเกอร์รุ่นนี้ ก็มีลักษณะอย่างนี้ครับพอปรับเสร็จ ก็ครอบปิดไว้ กันเศษวัสดุอะไรเข้าตรงท้ายนี้ อย่าลืมอัดจาระบีเป็นจาระบีใสๆนะครับ อย่างจาระบีทนความร้อนแค่100 องศาก็พอนะครับจาระบีใสไม่ควรเอาจาระบีเหนียวๆอย่างเช่นจาระบีของจระเข้นะครับเหนียวๆอันนั้นจาระบีกันน้ำไม่เหมาะสำหรับมาหล่อลื่นตรงนี้ครับจะทำให้เหนียวมันจะไม่ตีนะครับ โอเครุ่นนี้ก็มีเท่านี้นะครับ นิ้วครึ่งตัวนี้ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปรับตั้งสปริงเกอร์ของหัวอิตาลีขนาด1 นิ้วครึ่ง มาดูกันว่าปรับตรงไหนได้บ้าง เกลียวเขาทางนอกเป็นทองเหลืองบูทก็เป็นทองเหลือง หัวยิงขนาด1 นิ้วครึ่ง ก็มีตัวปรับ แต่ละจุด มีทั้งหมด3จุดนะครับที่เราปรับสามารถปรับแต่งใช้งานได้ ส่วนตัวล่างเทียนหมุนๆนี่คือตัวหมุนล็อก ปรับล็อกองศาของการยิงสปริงเกอร์ นะครับสมมติเราอยากล็อกองศามาที่30 องศานะครับล็อก ตัวนี้ขาเตะไม่ให้มันหมุนนี่ล็อกละ แบบนี้ ที่การหมุนก็หมุนล็อกองศาแบบนี้แล้วเราก็ขันเกลียว ตัวนี้ แน่น เพื่อล็อกขาเตะให้อยู่ในองศามุมที่ทำ นี่ครับเตะไปเตะมาแบบนี้เวลามันตี นี่คือการล็อกองศาของหัวสปริงเกอร์ นะครับ ตัวที่2ก็คือตัวปรับ การกระจายของน้ำ อยู่ด้านบนตัวนี้นะครับ เมื่อน้ำพุ่งมานี่มันจะมากระทบกับ ตัวเกลียวด้านนี้เพื่อให้น้ำแหวกกระจายได้ทั่วส่วนหัวด้านบนนี้ไม่ต้องปรับอะไรเป็นตัวตีน้ำนะครับน้ำก็จะพุ่งมานี่ตีขาตัวนี้ เพื่อให้ตีทำคำสั่งตีมาตัวนี้เพื่อให้ทำให้ขา มันขยับ ส่วนตัวบนตัวนี้คือตัวปรับ แรงดันของสปริงเกอร์ให้เข้ากับตัวปั๊มแต่ละชนิดของแต่ละ ปั๊มนะครับ วิธีการปรับตัวบนตัวนี้มันก็จะมีสลักล็อก แบบนี้นะครับ แต่เลส เวลาแกะดูให้ดี เดี๋ยวสลักนี้จะร่วงหายนะครับและสปริงด้านในก็จะหาย ก็วิธีแกะก็ใช้คีม แกะตัวด้านบนนี้ครับ บีบสลัก อย่างนี้ ดึงสลักออก สมมุติปั๊มน้ำเราแรงเราอยากจะให้มันตีเร็วขึ้น มันจะมีรูเห็นไหมครับ เนี่ยรูมันจะทะลุแบบนี้สลัก ให้หมุน มาประมาณหนึ่งรอบนี่ครับให้รูกลับมาจบ ลงที่เดิมรูก็จะทะลุแบบนี้ หลังจากนั้นก็สลักตัวเนี้ยตัวเดิมที่เราถอดมาเนี่ย ล็อกเข้าไป ในรูเนี่ยในช่องเนี้ยให้มันอยู่อย่างนี้และพับหัวตรงด้านนี้ออกเข้าไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดนี่ก็จะแข็งขึ้น หมุนเข้าแข็งขึ้น หมุนตามเข็มนาฬิกาก็จะแข็งขึ้นถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกา ตัวการตีตัวนี้มันก็จะอ่อนเบาลงแบบนี้ ถ้า หมุนเข้าตามเข็มนาฬิกาหมุนไปด้านนี้นะครับ ตามเข็มนาฬิกา มันก็จะแข็งขึ้นมันก็จะตี ปั๊มน้ำจะต้องแรงถ้าหมุนแข็งขึ้นถ้าปั๊มน้ำเบา ให้คลายสปริงให้มันอ่อนลงแต่จากโรงงานเซ็ตมาให้พอดีแล้วสำหรับปั๊มที่แรงดันน้อยที่สุด ที่ยิงเขาได้ก็เริ่มต้นที่2บาร์ ในระยะไม่เกิน50เมตรนะครับที่ยิงได้2บาร์แรงดัน2บาร์ ถ้าแรงดันมากกว่านั้น สามารถปรับแต่งได้ตรงนี้ จะได้แข็งขึ้น พอปรับเสร็จเราก็บีบล็อก สลักพับแบบนี้ ให้มันไม่หลุด เวลาตีน้ำมันจะได้ไม่หลุดนะครับส่วนตัว ขาเตะ ตรงด้านหลังตรงนี้ ไม่ต้องไปแกะทำอะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวล่วงหายไม่มีขาย นะครับ จบเพียงแค่นี้ครับสำหรับหัวถึงนิ้วครึ่งอิตาลี สวัสดีครับแล้วก็จะมาสอนวิธีการปรับตั้งสปริงเกอร์ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับเป็นขนาด2นิ้ว เป็นระบบลูกปืน แบบนี้นะครับนี่เขาอาจจะระบีมาให้ ตัวนี้ บูทด้านในเป็นทองเหลืองเกลียวเป็นเหล็กหล่อ สามารถหมุนปรับ หมุนทำมุมได้ถึง360 องศา และตัวด้านล่างนี้วิธีการปรับก็คือตัวล่างนี้เป็นตัวล็อกมุมองศานะครับสมมุติเราจะล็อก180 องศาเราก็เลื่อนลวดตรงนี้นะครับ นี่จะมีลวดอยู่ ด้านล่าง นี่นะครับให้เลื่อนลวดแบบนี้ ให้มาขีดตรงกันนี้นี่ก็จะ180 องศา ทางหัวสปริงเกอร์ก็ทำการตีแบบนี้แบบนี้ตีไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เราล็อกไว้ปั๊บ มันก็จะตีกลับ แบบนี้ก็ทำหน้าที่มันก็จะดีดกลับนะครับ พอมาถึงจุดปุ๊บตัวนี้ก็จะดีดกลับ แบบนี้ นี่คือการปรับล็อกองศา ตามที่หน้างานเรานะครับ ส่วนตัวนี้ตัวด้านล่าง ก็จะเป็น ตัว กระจายน้ำทำหัวฉีดด้านล่างนี้ครับปรับได้รุ่นนี้จะมีตัวปรับได้ใบจะเป็นสแตนเลสนะครับ ปรับแบบนี้ มันจะเปียกจากตัวด้านบนนี้ถึงโคนนะครับตัวนี้ช่วย และตัวนี้จะเป็นการปรับสปริงถ้าจะปรับก็จะมีปรับได้ก็คือปรับ ล็อกองศา ลวดด้านล่าง2ตัวนี้นะครับกับ ปรับสปริงด้านบนส่วนแล้วก็ตัวนี้ปรับความกระจายของน้ำส่วนตัวด้านหลังนี่ไม่ต้องไปแกะปรับอะไรของเขานะครับเดี๋ยวอะไรหายหาซื้อไม่มีนะครับ ที่การปรับสปริงก็ถอดฝาด้านบนแบบนี้ ออก ลักษณะนี้ และ เขาก็จะมีตัวเดือยล็อกอยู่ เป็นร่องๆนี้ครับมีสลักล็อกอยู่เวลาปรับให้มันแข็ง อย่างสมมติแบบนี้มันอ่อนมันจะไม่ตีน้ำนะครับ เนี่ยน้ำมันจะไม่ตีอ่อนแบบเนี้ย แรงดันน้ำไม่พอเราก็จะ กด ไอเนี้ยสปริงลงดันอย่างนี้ลง นี่นะครับ แล้วก็หมุน ทีละล็อกนะครับ ให้มันลงล็อกมัน นี่ลงล็อก แบบนี้ ลงล็อก สปริงก็จะตีแข็งขึ้นนี่เห็นไหมตีกลับได้ อย่าให้แข็งมากนะครับถ้าแข็งมากแรงดันน้ำไม่พอสปริงเกอร์ก็จะไม่หมุน ส่วนมากทางร้านเขาก็จะปรับไปให้พอดีใช้ได้กับปั๊มเกือบทุกชนิดนะครับ แต่ถ้าท่านใดปั๊ม แรงมากหรือแรงน้อยกว่านี้ก็สามารถปรับแต่งได้ก็คือหมุนล็อก ตัวบนด้านนี้ให้มันลงล็อกมันจะเป็นขีดๆอยู่ในม้วนนี้นะครับ ทีละล็อกนะครับอย่าหมุนเยอะ เดี๋ยวมันจะแข็งเกิน ทำให้การตั้งเสียเวลานะครับค่อยๆหมุนทีละล็อก การปรับสปริงเกอร์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ปิดครอบไว้เป็นอันเสร็จสิ้น ตั้งขาแบบนี้แล้วก็ ไปยิงสายน้ำใส่ข้างล่างนี้ก็ไปทำงานได้เลยนะครับก็จะตีหมุนหมุนหมุนไปอย่างนี้ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับจะมาแนะนำวิธีการปรับตั้ง สปริงเกอร์ขนาด บิ๊กกันขนาด2นิ้วนะครับ เป็นอิตาลี2นิ้ว ตัวก็จะใหญ่ขึ้น ตัวนี้ก็ไม่ต้องมีการเซตอะไรมากก็จะมีแค่เซต ด้านล่างนี้ครับที่มันหมุนได้อิสระนี่คือปรับล็อกองศา การตี ให้อยู่ในองศาที่เราต้องการ และมีตัวด้านหน้าที่เป็นตัวปรับ ตี น้ำเวลาพุ่งวันนี้กระทบกับเกลียวตัวนี้น้ำก็จะแตกเป็นละอองเหยียบไปถึงด้านล่างตรงชุ่มนี้ครับส่วนตัวบนนี้จะเป็นตัว ตีน้ำปรับทิศทางให้มันตี ไปซ้ายหรือไปขวา ขึ้นในตัวนี้นะครับถ้าเราไม่ปรับองศาล็อกอะไรทั้งนั้น ตัวสปริงเกอร์เขาก็จะหมุน ไปตามอย่างนี้ครับหมุนไปได้รอบทิศเป็น360องศาเมื่อใดที่เราต้องการให้ยิง ล็อกมุมองศาเมื่อไหร่ใช้2ตัวล่างนี้นะครับที่อิสระ ล็อก องศา ล็อกองศาที่เราต้องการและล็อก แบบนี้ขาตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นตัว กำหนดทิศทางองศานะครับพอได้องศาที่ต้องการก็จะกำหนดเตะ ตัวนี้ก็จะตีปรับปรับปรับนี้ไปเรื่อยๆ พอตัวนี้ก็ลั่นดังปั๊บนี่เห็นไหมครับ พอตีถึงที่กำหนดก็จะลั่นดีดแบบนี้ ก็จะล็อกองศาอยู่แค่นี้ <coughs> องศาที่เราต้องการ สามารถปรับได้แบบนี้ ตัวนี้จะง่ายไม่ต้องปรับอะไรมากแรงดันน้ำที่ใช้ก็เริ่มต้น2 บาร์ 2 บาร์ก็น้ำก็ระยะน้ำรัศมีก็จะใกล้กว่า ถ้าแรงดันบาร์มากๆ9 บาร์ 10 บาร์รัศมีก็ยิงได้ไกล อย่างสมมติสเปคเขาอยู่ที่42 46 20 30 20 เมตรถึง46 เมตร บาร์น้อยก็จะอยู่ประมาณ20 กว่าเมตรนะครับในหัวที่ยิงเท่ากันแต่ถ้าหากแรงดันมาก บาร์ แรงดันบาร์ในการยิงมากรัศมีในการยิงก็จะไกลเพิ่มขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับแรงดันบาร์ของปั๊มแต่ละชนิดนะครับ ปั๊มที่แนะนำให้ยิงก็แนะนำเป็นปั๊มไฟปั๊มเป็นปั๊มแรงดัน นะครับถ้าเป็นปั๊มชนิด ปั๊มเพลาลอย หรือว่าเป็นปั๊มสูบปล่อยยิงได้นะครับแต่ไม่ไกล สายลากได้ก็ประมาณแค่50 เมตร จะยิงได้ไม่ไกล นี่นะครับการปรับก็มีอยู่แค่เท่านี้นะครับของอิตาลี2 นิ้ว แต่ปั๊มต้องใหญ่นะครับปั๊มเล็กต้องมีขนาดปั๊ม2 นิ้วขึ้นไป ที่ยิงเขาได้ โอเคนะครับหัวอิตาลี2 นิ้ว ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของร้านเจ้โหดการเกษตร ติดต่อเจ้โหดได้ทั้งทางเพจและทางไลน์อย่าลืมกดแชร์นะคะ จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้เจ้โหดได้คิดทำวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ มาให้ลูกค้าได้รับชมและติดตามกันค่ะ